อ๋อ พี่เลี้ยงน้องแสนดีกินข้าวอิ่มแล้วทุกคน ตอนนี้อันกินน้ำแข็งใส อันที่จริงเขาก็ซื้อมาเผื่อเพิ่นได้ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่กิน เพิ่นเป็นหวัด เออ บัดที่นี้เฮา <laughs> เฮาก็เลยกูสวนว่า แก้วเลยเบิ่งเบิ่งเพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นหวัด กินน้ำเย็นจ้า
งงมาก
เออ งงมาก เออ ฮะ
มันหิวน้ำแห้ง
อ๋อ หิวน้ำแห้ง หิวน้ำแห้งก็กินน้ำบ่เย็นตัว มันบ่แซ่บ อืม เออ เฮ้ยน้ำแข็งใสคนละถ้วยได้ละกินข้าวอิ่ม เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่กิน เพิ่นเป็นหวัด
เขาก็ถืออ่านเลย
อืม แต่เพิ่นอยู่นี่เบิดมื้อเพิ่นก็กินน้ำเย็นเบิดมื้อใดเออ งงมาก <laughs> ได้เหรอ ได้ โอ้โห พี่เลี้ยง พร้อมหรือยังนี่ กินข้าวอิ่มแล้ว พร้อมพร้อมเลี้ยงน้องหรือยัง เออมื้อนี้เพิ่นมาเที่ยงได้มื้อนี้ค่ะ เพิ่นมาสายได้มื้อนี้ค่ะ ขี่จักรยานมาอยู่นี่ ให้ไปหาบแดดออกแล้วมา มาเองบ่ได้มันร้อน อืมอืมโอเค ไปแล้วค่ะ